หน้า สามร้อยแปดสิบสี่ ค่ะ การสำรวจโดยการทอดแบบ การสำรวจโดยการทอดแบบนะคะ จะเป็นการสำรวจข้อมูลที่ผู้ให้สัมภาษณ์ได้เห็นแบบสอบถาม แล้วไม่สามารถตอบระบบสอบถามได้ทันที ทั้งนี้เนื่องมาจากค่ะ ไม่มีเวลาต้องทำความเข้าใจกับแบบสอบถามก่อนนะคะ หรือต้องใช้เวลาเพื่อลำดับเหตุการณ์ จึงจำเป็นต้องทิ้งแบบสอบถามไว้ แล้วให้ข้อแนะนำพร้อมนัดแนะวันที่จะมาเก็บแบบสอบถามคืนค่ะ วิธีการสำรวจโดยการทอดแบบมีขั้นตอนต่างๆ สี่ ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ ติดต่อทางโทรศัพท์เพื่อหารายละเอียดเกี่ยวกับผู้ให้สัมภาษณ์ พร้อมทั้งยืนยันที่จะให้ความร่วมมือในการตอบแบบสอบถาม ทั้งนี้เพื่อลดอัตราเสี่ยงจากการไม่ยินยอมตอบแบบสอบถามนะคะ ขั้นตอนที่สองค่ะ มอบหมายให้ผู้นำส่งแบบสอบถามไปให้ผู้ที่ยอมรับที่จะตอบแบบสอบถาม พร้อมทั้งนัดแนะวันที่จะมารับแบบสอบถามคืนนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ แบบสอบถามที่ใช้กับวิธีนี้มักจะมีลักษณะพิเศษค่ะ และผู้ตอบแบบสอบถามต้องใช้ความพยายามเป็นพิเศษ ฉะนั้นผู้นำส่งแบบสอบถามอาจจะให้คำแนะนำบางประการเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันได้ค่ะ ขั้นตอนที่สามค่ะ ก่อนจะไปเก็บแบบสอบถามนะคะ ให้สอบถามทางโทรศัพท์เพื่อยืนยันว่าได้ตอบแบบสอบถามเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนที่สี่ค่ะ ไปรับแบบสอบถามพร้อมทั้งตรวจสอบความถูกต้อง หากมีปัญหาจะได้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ข้อดีและข้อจำกัดของการสำรวจโดยการทอดแบบนะคะ จำแนกได้เป็นข้อดีมี สี่ ประเด็นด้วยกันค่ะ ข้อดีที่หนึ่งค่ะ ผู้นำแบบสอบถามไปให้ผู้ตอบแบบสอบถาม จะเป็นผู้ได้รับการฝึกอบรมมาเป็นอย่างดี เพื่อทำหน้าที่รักษาความสัมพันธ์อันดีค่ะ ความร่วมมือระหว่างผู้นำแบบสอบถาม และผู้ให้สัมภาษณ์ รวมทั้งนำแบบสอบถามที่กรอกข้อมูลแล้วมาให้นักวิจัยค่ะ ข้อดีข้อที่สองค่ะ อัตราการตอบแบบสอบถามสูงมากเลยนะคะ เนื่องจากตอนเริ่มต้นจะมีการยืนยันความร่วมมือกับผู้ตอบแบบสอบถาม ทราบว่าผู้ที่นำแบบสอบถามมาจะต้องนำแบบสอบถามที่กรอกสมบูรณ์แล้วกลับไปค่ะ ข้อดีที่สามค่ะ สามารถทอดแบบสอบถามมากกว่าหนึ่งฉบับในครัวเรือนหนึ่งหนึ่ง ถ้าสมาชิกในครัวเรือนนั้นต่างตกเป็นกลุ่มตัวอย่างค่ะ ข้อดีที่สี่ค่ะ สามารถใช้แบบสอบถามยาวๆ โดยไม่ทำให้อัตราการตอบคืนลดลงนะคะ ข้อจำกัดมีสองประเด็นนะคะ หนึ่งค่ะ ใช้ได้กับกลุ่มตัวอย่างที่สามารถอ่านหนังสือออกเท่านั้นนะคะ สองค่ะ ยากที่จะระบุว่าพฤติกรรมเป็นกลุ่มตัวอย่างจะเป็นผู้ตอบแบบสอบถามเองหรือไม่นะคะ จากข้อมูลจะเห็นได้ว่านะคะ ทั้งหมดที่กล่าวมาคุณจะเห็นทั้งหมดที่กล่าวมานักวิจัยจะเห็นได้นะคะว่าวิธีการเก็บข้อมูลโดยการสำรวจแต่ละวิธีต่างมีจุดแข็งและจุดอ่อน นักวิจัยนะคะ จึงควร รักษาจุดแข็งของวิธีหนึ่งหนึ่งไว้ แล้วลดจุดด้อยโดยการใช้วิธีการสำรวจแบบผสมผสานกันนะคะ เช่น หนึ่ง ค่ะ นัดหมายทางโทรศัพท์เพื่อทำการสัมภาษณ์แบบตัวต่อตัวและทอดแบบค่ะ สอง โทรศัพท์เพื่อขออนุญาตในการสำรวจทางไปรษณีย์สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ได้ค่ะ ส่งแบบสอบถามได้ค่ะ สาม ค่ะ สัมภาษณ์ตัวต่อตัวนะคะ ในส่วนของการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์เพิ่มเติมได้ สี่ ค่ะ สำรวจทางไปรษณีย์สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์เพื่อติดตามผลได้ ห้า ค่ะ โทรศัพท์หรือไปพบผู้ตอบแบบสอบถามเป็นการส่วนตัว สามารถที่จะเป็นผู้นำแบบสอบถามไปให้ผู้ตอบแล้วให้ผู้ตอบกรอกแบบสอบถามเองค่ะ ในกรณีที่การรับกลับคืนและสามารถทำได้ สอง วิธีคือรับกลับคืนเลย หรือไม่ก็ส่งคืนทางไปรษณีย์ค่ะ